สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go วันนี้ผมก็จะมาเล่าหนังฝรั่งให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ หนังมันมีชื่อเรื่องว่า Radius รัศมีมรณะ มันเป็นหนังในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หนังเนี่ยมันก็ได้พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเนี่ยได้โดนฟ้าผ่า แล้วจากนั้นมันก็เลยทำให้คนหรือว่าสัตว์เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเขาในรัศมี ยี่สิบ เมตรเนี่ยจะล้มตายลงทันที แล้วตอนจบของหนังก็ยังหักมุมอีกด้วยนะครับ และเรื่องราวของมันจะเป็นยังไง ก็ลองฟังผมสปอยดูแล้วกัน หนังก็ได้เปิดตัวมาที่ชายคนหนึ่งนะครับ เขามีชื่อว่าเลียม และเลียมเนี่ยเขาได้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ รถของเขาพลิกคว่ำ แล้วพอเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ย เขาก็พบว่าตัวเองนั้นน่ะจำอะไรไม่ได้เลย จำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อของเขา แล้วหลังจากนั้นนะครับ เขาก็เลยพยายามเดินไปขอความช่วยเหลือจากรถที่สัญจรไปมา สักพักหนึ่งนะครับ มันก็ได้มีรถคันหนึ่งเนี่ยกำลังวิ่งผ่านมา เลียมก็ได้รีบวิ่งเข้าไปโบกรถคันนั้นนะครับ เพื่อจะขอความช่วยเหลือ รถคันนั้นเขาก็เลี้ยวเข้ามาข้างทางนะครับ แต่ว่ารถน่ะมันดันไม่จอดมันพุ่งเข้ามาหาเขา แล้วก็ได้ตกลงไปข้างทาง พอเลียมเดินไปเปิดประตูรถดูนะครับ เขาก็พบว่าเป็นผู้หญิงนะครับที่ขับรถมา แล้วเธอก็ได้ตายแล้วซะด้วย สักพักหนึ่งมันก็ได้มีนกน่ะบินตกลงมาตาย ต่อหน้าต่อตาเขาอีก เลียมก็รู้สึกงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเนี่ยมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเลียมก็ได้เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอเขาเดินเข้าไปในร้าน เขาก็พบว่าคนในร้านนั้นน่ะตายกันหมดเหมือนกัน รวมทั้งรถที่กำลังวิ่งมาที่หน้าร้านอีกคนขับก็ได้เสียชีวิตลง เลียมเขาก็คิดนะครับว่านี่คงจะเป็นการก่อวินาศกรรมทางอากาศอย่างแน่นอน เขาเลยหาผ้ามาปิดจมูกเอาไว้นะครับ แล้วก็รีบหาทางออกจากร้านอาหารให้เร็วที่สุด แล้วเลียมเขาก็ได้ไปเจอบ้านหลังหนึ่งนะครับ เขาเข้าไปในบ้านหลังนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้มันก็คือบ้านของเขาเอง แต่ว่าเขากลับจำมันไม่ได้ แล้วเลียมนะครับเขาก็ได้ไปปิดประตูหน้าต่างทุกบานเลย แล้วก็เอาสกอตเทปมาติดเอาไว้ด้วย เพื่อไม่ให้อากาศจากภายนอกเนี่ยเข้ามาในบ้าน แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ขึ้นไปอาบน้ำ พอเขาลงมาเนี่ยเขาก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งกำลังซ่อมรถไถอยู่ที่กลางทุ่งนา เลียมก็เลยบอกชายคนนั้นว่าให้รีบกลับบ้านไปซะ แถวนี้มันอันตรายอากาศมันเป็นพิษ แต่ว่าชายคนนั้นนะครับเขาไม่ได้ยินสิ่งที่เลียมพูด เขาก็เลยเดินเข้ามาใกล้ๆ เพื่อจะได้รู้ว่าเลียมพูดอะไรอยู่กันแน่ แล้วพอชายคนนั้นนะครับเดินเข้ามาหาเลียม เขาก็ได้ล้มลงไปตายในทันทีเลย เลียมก็ตกใจมากนะครับว่าทำไมใครก็ตามเนี่ยที่พยายามจะเข้ามาใกล้เขาต้องตายกันหมดทุกคนเลย แล้วเลียมเขาก็คิดว่างั้นเขาต้องพิสูจน์อะไรบางอย่างแล้วล่ะ เขาก็เลยได้ไปเจอนกตัวหนึ่งนะครับ มันกำลังเกาะอยู่แถวนั้นพอดี เลียมก็ได้พิสูจน์โดยการค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆนกตัวนั้นนะครับ แล้วสักพักหนึ่งนกมันก็ตกลงมาตาย แล้วเขาก็เริ่มรู้แล้วนะครับว่าเป็นเพราะตัวเขาเองนั่นแหละ ที่เป็นคนทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่ได้เข้ามาใกล้เขา มันต้องตายลงทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นนะครับ เลียมเขาก็เลยลองวัดระยะดู ว่าคนที่เข้ามาใกล้เขาเนี่ยประมาณกี่เมตรถึงจะตาย แล้วผลมันก็ออกมาว่าประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วพอตกตอนค่ำๆนะครับ ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เธอได้มาหาเลียมที่บ้าน เธอมีชื่อว่าเจนนะครับ พอเลียมเห็นเธอเนี่ย เขาก็รีบบอกกับเธอนะครับว่าอย่าเข้ามาใกล้เขาเด็ดขาด แต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วล่ะครับ เพราะว่าเจนน่ะเขาได้เดินเข้ามาเคาะประตูบ้านซะแล้ว เลียมก็งงนะครับว่าทำไมเธอถึงไม่เป็นอะไรเลย ทั้งๆที่อยู่ใกล้กับเขาขนาดนี้ ทำไมเธอถึงยังไม่ตายเหมือนกับคนอื่น แล้วเจนก็ได้ถามว่านี่นายชื่อเลียมใช่ไหม นายจำฉันได้หรือเปล่า ฉันเป็นคนที่อยู่บนรถกับนายตอนที่เกิดอุบัติเหตุนั่น แล้วเลียมก็ได้บอกนะครับว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย เจนเองก็เหมือนกันนะครับ เธอก็บอกว่าเธอก็จำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ที่เธอมาหาเลียมได้เนี่ย ก็เพราะว่ามีตำรวจได้บอกว่าบ้านของเลียมน่ะอยู่ที่นี่ แล้วพวกตำรวจก็ยังบอกอีกว่าชื่อของเธอน่ะก็คือชื่อเจน ซึ่งในตอนแรกเธอก็จำชื่อของตัวเองไม่ได้เหมือนกัน แล้วทั้งสองคนก็ได้พยายามคิดนะครับ ว่านี่มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ ทำไมเราทั้งสองคนเนี่ยถึงจำอะไรไม่ได้เลย หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนั่น แถมยังมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีกด้วย แล้วเจนก็จำอะไรบางอย่างได้นะครับ ว่าเธอน่ะเคยเห็นเหมือนป้ายอะไรใหญ่ๆอยู่แถวสะพาน เธอเลยบอกว่าเราลองไปดูกันไหม เผื่อว่าจะนึกอะไรออก และอาจจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ได้ แล้วพวกเขาทั้งสองคนนะครับก็เลยจะเดินทางไปที่สะพาน และในขณะที่เลียมกำลังขับรถอยู่นั้น เขาก็รู้สึกงงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าทำไมรถที่กำลังวิ่งสวนมาหาพวกเขาถึงไม่เป็นอะไรเลย ปกติถ้ามีอะไรเข้ามาใกล้เขา มันจะตายทันที แล้วพอพวกเขาทั้งสองคนไปถึงสะพานนะครับ เจนก็พยายามนึกนะครับ ว่าเธอน่ะเคยมาที่นี่หรือเปล่า แล้วเธอก็นึกออกว่าเธอกับเลียมเนี่ยเคยอยู่ที่สะพานนี้ด้วยกันมาก่อน ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ แล้วเธอก็จำได้อีกว่าเธอได้โยนกระดาษแผ่นหนึ่งลงไปในแม่น้ำแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกระดาษอะไร แล้วหลังจากนั้นนะครับ พวกเขาทั้งสองคนก็ได้ไปที่สถานที่เกิดอุบัติเหตุ พอไปถึงเนี่ย พวกเขาก็ได้เจอกับวงกลมอะไรสักอย่างใหญ่ๆสีดำ รัศมีของวงกลมนั้นก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ เมตร ดูๆไปแล้ว รอยสีดำพวกนี้คงไม่ได้เกิดจากไฟไหม้อย่างแน่นอน แล้วพอพวกเขาทั้งสองคนนะครับได้เดินไปในวงกลมสีดำนั้น อยู่ดีๆเนี่ยเลียมเขาก็ได้เห็นภาพอะไรบางอย่าง พุ่งเข้ามาในหัวสมองของเขานะครับ มันเป็นภาพของเขากับเจนที่เคยอยู่ด้วยกันตรงนี้มาก่อน แล้วตัวเขาเองก็เหมือนกับว่าเคยถูกฟ้าผ่าลงมาตรงนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วเลียมก็ได้บอกกับเจนนะครับว่าผมคิดว่าคุณกับผมเนี่ยเราทั้งสองคนต้องเคยเจอเรื่องอะไรที่เหมือนกันมาก่อนแน่ๆ คุณรู้ไหมว่าก่อนที่คุณจะมาหาผมนั้นน่ะมีคนรอบตัวผมได้ตายไปมากมาย ไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์ต่างๆก็ตาม ถ้าเข้ามาใกล้ผมในระยะประมาณ ยี่สิบ เมตรแล้วล่ะก็พวกมันจะล้มตายทันที แบบว่าอยู่ดีๆก็ล้มกลางอากาศแล้วก็ตายไปเลย แล้วที่ผ่านมาที่มันมีข่าวว่ามีคนตายอย่างปริศนานั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวบนรถยนต์ คนในร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นนกที่บินอยู่ ผมเป็นคนทำให้พวกนั้นตายทั้งหมด มันเป็นฝีมือของผมเอง และผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมก็เลยพยายามหาที่หลบซ่อนตัว เพื่อไม่ให้ใครเข้าใกล้ผม แล้วพอเจนนะครับได้ยินแบบนั้นน่ะ เธอก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย เธอก็เลยบอกกับเลียมไปว่า อ้าว อย่างนี้ฉันก็ไม่ปลอดภัยแล้วสิ เพราะตอนนี้ฉันอยู่ใกล้กับคุณมากๆ ถ้าอย่างนั้นเราจะอยู่ใกล้กันเลย แล้วเจนก็ได้เดินหนีไปนะครับ แล้วในตอนนั้นนะครับมันก็ได้มีรถตำรวจคันหนึ่งเนี่ยได้ขับผ่านมา แล้วตำรวจก็ได้ถามพวกเขาทั้งสองคนว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า แล้วนายนี่ใช่เลียมฮาร์ดวิลใช่ไหม ตอนนี้ทางตำรวจเนี่ยกำลังตามหาตัวนายอยู่ ส่วนเจนนั้นนะครับ เธอก็ได้เดินไปเรื่อยๆ แล้วสักพักหนึ่งตำรวจคนนั้นก็ได้ล้มลงตายต่อหน้าเลียม โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ พอเจนเห็นตำรวจคนนั้นล้มลงตายนะครับ เธอก็ได้รีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เลียมก็รีบวิ่งตามเธอไป แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร คุณไม่ตายหรอกเจน ถ้าจะตายน่ะ คุณคงตายไปนานแล้ว แล้วเลียมก็เลยชวนเจนนะครับ ไปลองพิสูจน์อะไรบางอย่าง แล้วในตอนนั้นพวกเขาก็ได้เจอแพะตัวหนึ่งที่มันถูกผูกมัดไว้อยู่กลางทุ่งนานะครับ เลียมก็ได้บอกกับเจนว่า เจน คุณดูนี่นะ ว่าแพะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรไหม คุณลองค่อยๆเดินออกห่างจากผมไปสิ เจนก็ได้ทำตามที่เลียมบอกนะครับ แล้วพอเธอเดินออกห่างไปสักประมาณ ยี่สิบ เมตร อยู่ดีๆ แพะตัวนั้นก็ได้เกิดล้มลงตาย แล้วเลียมก็ได้บอกกับเจนนะครับว่าที่แพะตัวนี้มันตายไปเนี่ยก็เพราะว่าผมเป็นคนฆ่ามันเอง ส่วนคุณก็คือคนที่มาหยุดมันไว้ สรุปก็คือเราทั้งสองคนเนี่ยต้องคอยอยู่ใกล้ๆกันเอาไว้ ถ้าเราอยู่ห่างกันเมื่อไหร่ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆข้างผมก็จะตายทันที เพราะฉะนั้นพวกเราห้ามอยู่ห่างกันเป็นอันขาด แล้วพวกเขาทั้งสองคนนะครับ ก็คิดว่าเรื่องนี้มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่บอกเราได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้งคู่ก็เลยชวนกันไปที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อที่จะไปให้หมอสแกนสมองของเลียมดู ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า แล้วหมอก็บอกว่าสมองของเลียมนั้นไม่มีอะไรผิดปกติเลย แล้วสักพักหนึ่งก็มีตำรวจมาตามหาเลียมนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวการตายของตำรวจหญิงเมื่อเย็นนี้ แล้วตำรวจก็ได้สงสัยว่าน่าจะเป็นฝีมือของเลียม แล้วทั้งสองคนก็รีบวิ่งหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ ตอนที่วิ่งหนีตำรวจอยู่นั้นน่ะ เจนเธอก็ได้เหลือบไปเห็นรูปประกาศคนหายที่ติดไว้ที่โรงพยาบาล เธอก็เลยเอะใจว่านี่คือใครกันนะ ทำไมหน้าเหมือนเธอมากเลย แล้วอยู่ดีๆนะครับ มันก็มีภาพความทรงจำเนี่ยลอยเข้ามาในหัวของเจน ว่ากระดาษที่เธอเคยโยนทิ้งลงแม่น้ำที่สะพานในวันนั้นน่ะมันก็คือกระดาษตามหาคนหายใบนี้ ซึ่งมันก็คือตามหาตัวเธอนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นนะครับ เจนกับเลียเนี่ยก็ได้หนีตำรวจมาได้ และพวกเขาก็ได้ชวนกันว่า ต่อไปนี้คงต้องหาที่อยู่ใหม่ที่ค่อนข้างจะไกลผู้คนหน่อยแล้ว เราต้องอยู่ไกลผู้คนให้มากที่สุด แล้วพวกเขาทั้งสองคนนะครับ ก็ได้ไปเจอสถานที่แห่งหนึ่งค่อนข้างอยู่ห่างไกลผู้คนเป็นอย่างมาก แล้วคืนนี้เจนกับเลียนก็ได้นอนพักที่นี่ พอตอนเช้านะครับ เจนก็ได้เปิดวิทยุฟัง แล้วมันก็มีข่าวว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นสามีของเธอนะครับ ชายคนนั้นบอกว่าภรรยาของเขานั้นได้หายตัวไป ซึ่งตอนนี้ก็ได้หนีไปกับเลียมและภรรยาของเขาก็มีชื่อว่าโรส และพอเจนได้ยินอย่างนั้นนะครับเธอก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเธอนั้นไม่ได้ชื่อเจนเธอมีชื่อว่าโรสต่างหากแล้วเธอก็คิดว่าแล้วเจนล่ะเธอเป็นใครทำไมพวกตำรวจถึงบอกว่าเธอชื่อเจนตั้งแต่แรกตกลงว่าเราชื่ออะไรกันแน่เจนก็เลยได้ชวนเลียมนะครับไปหาคนที่อ้างว่าเป็นสามีของเธอและผู้ชายคนนั้นเขาก็มีชื่อว่าแซมเจนนะครับเธอก็คิดว่าถ้าไปเจอแซมแล้วเนี่ยแซมน่าจะบอกอะไรได้บ้างว่าตกลงเธอเป็นใครกันแน่แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วพอไปถึงที่บ้านของแซมนะครับแซมก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เจนและก็เลียมบอกว่าเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเลียมก็เลยต้องพิสูจน์นะครับว่าที่เจนพูดทั้งหมดนั้นมันเป็นความจริงสุดท้ายแล้วแซมก็เชื่อนะครับแล้วก็ได้ให้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยไปหลบอยู่ที่ร้านของเขาก่อน แล้วในคืนนั้นนะครับเจนกับเลียมเนี่ยก็ได้เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งมันเป็นกระดาษตามหาคนหายแล้วรูปในนั้นก็คือใบหน้าของเจนจริงๆแล้วเนี่ยรูปในกระดาษนั้นน่ะมันไม่ใช่รูปของเจนนะครับมันเป็นรูปพี่สาวฝาแฝดของเจนที่ได้หายสาบสูญไปนานกว่าหนึ่งปีแล้วแล้วกระดาษพวกนี้เจนเธอก็เป็นคนพิมพ์มันมาทั้งหมดเพื่อออกตามหาพี่สาวก่อนที่เธอจะประสบอุบัติเหตุกับเลียมในวันนั้นและเจนกับเลียมนั้นน่ะพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับพวกเขาไปเจอกันที่สะพานในขณะที่เจนเนี่ยกำลังจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตายเพราะรู้สึกท้อแท้ที่ไม่สามารถตามหาพี่สาวของตัวเองได้เจอตอนนั้นเองเลียมก็เข้ามาเห็นเข้าพอดีเขาก็เลยรีบเข้าไปห้ามนะครับแล้วก็จะพาเจนไปส่งที่บ้านแต่ดันมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน แล้วคืนนั้นทั้งสองคนก็ได้นอนพักกันที่ร้านของแซม แล้วพอในตอนเช้านะครับเลียมก็คิดว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้เขาก็เลยบอกกับเจนว่าเขาพอจะจำสถานที่แห่งหนึ่งได้มันเป็นที่ลับมากแล้วก็เป็นส่วนตัวด้วยรับรองว่าไม่มีใครตามเราเจอแน่นอนแล้วพอแซมได้ยินแบบนั้นนะครับเขาก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยที่เขาจะได้เห็นเมียของตัวเองเนี่ยไปกับผู้ชายคนอื่นแซมก็เลยบอกไปว่างั้นขอผมไปด้วยคนได้ไหมแต่เจนเธอก็ไม่ยอมนะครับแล้วเจนก็บอกว่าให้แซมอยู่ที่นี่แหละไม่อย่างนั้นเนี่ยตำรวจอาจจะสงสัยก็ได้แล้วแซมก็ได้บอกกับทั้งคู่ว่าคุณทั้งสองคนต้องรีบไปจากที่นี่โดยด่วนนะเพราะตอนนี้ตำรวจกำลังจะมาถึงที่นี่แล้วผมเป็นคนแจ้งเองผมขอโทษด้วยเพราะผมคิดว่าคงจะมีการตกลงกันได้ด้วยดีเดี๋ยวถ้าตำรวจมาถึงเนี่ยผมจะเป็นคนรับหน้าไว้เอง แต่ว่าพูดยังไม่ทันขาดคำนะครับพวกตำรวจก็มาถึงพอดีแล้วมันก็ไม่ได้มีการตกลงอะไรกันทั้งสิ้นเลยตำรวจก็ได้จับเลียมขึ้นรถไปแล้วก็ได้จับตัวของเจนเอาไว้ทำให้ทั้งสองคนนั้นน่ะต้องอยู่ห่างกันแล้วในเวลานั้นนะครับก็มีประชาชนหลายคนเนี่ยมามุงดูเหตุการณ์เลียมก็พยายามบอกกับตำรวจพวกนั้นนะครับว่าอย่าจับตัวผมอย่าให้เจนอยู่ห่างผมไม่อย่างนั้นคนที่อยู่แถวนี้เนี่ยจะตายกันหมดแต่ตำรวจก็ไม่ฟังนะครับเขาพยายามจะลากตัวเลียมขึ้นรถให้ได้แต่ในทันใดนั้นเองเหตุการณ์ที่เลียมได้เตือนเอาไว้มันก็ได้เกิดขึ้นจนได้คนที่อยู่แถวนั้นและตำรวจที่กำลังจะจับเขาเนี่ยก็ได้เกิดล้มลงแล้วก็ได้ตายลงทันที จากนั้นนะครับเลียมกับเจนเนี่ยพวกเขาก็รีบหนีออกมาจากที่นั่นทันทีโดยการขับรถของแซมไปและในระหว่างทางนั้นพวกเขาทั้งสองคนได้แวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับแล้วมันก็ได้มีข่าวออกทีวีว่าได้มีฟ้าผ่าลงมาที่โลกแล้วมันก็ได้ผ่ามาที่ดาวเทียมจนทำให้เกิดการเสียหายเป็นอย่างมากพอเลียมได้เห็นข่าวเขาก็รู้ได้เลยนะครับว่าฟ้าที่ผ่าลงมาหาพวกเขาในวันที่เกิดอุบัติเหตุนั้นคงจะเป็นฟ้าผ่าตามข่าวนี้อย่างแน่นอนแล้วพอพวกเขาซื้อของกันเสร็จนะครับก็ได้ออกเดินทางกันต่อแต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีรถคันหนึ่งได้แอบซุ่มดูพวกเขาอยู่แล้วก็กำลังแอบสะกดรอยตามพวกเขาอยู่ไม่ห่างแล้วจากนั้นไม่นานนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็มาถึงที่พักเลียมก็ได้บอกกับเจนว่าคุณอยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวผมจะขอไปดูอะไรรอบๆบ้านนี้ซะหน่อยแล้วในตอนนั้นเองนะครับขณะที่เจนเนี่ยกำลังจะจุดไฟเพื่อคลายความหนาวเธอก็ได้เจอกับสมุดเล่มหนึ่งมันได้ซ่อนเอาไว้อยู่ใต้เตาผิงนะครับพอเจนหยิบขึ้นมาอ่านดูเนี่ยเธอก็รู้ได้เลยว่ามันเป็นสมุดของเจ้าฆาตกรโรคจิตที่มันได้ลักพาตัวหญิงสาวนับสิบคนมาข่มขืนนะครับแล้วก็ได้ฆ่าทิ้งที่นี่หนึ่งในนั้นก็มีพี่สาวฝาแฝดของเธอรวมอยู่ด้วยส่วนเลียมนะครับเขาก็ได้ออกไปพายเรือเล่นแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีภาพอะไรบางอย่างลอยมาเข้าที่หัวของเขานะครับภาพนั้นก็คือตัวของเขาเองกำลังอำพรางศพของหญิงสาวนะครับแล้วก็เอามาทิ้งในบึงน้ำแห่งนี้ตอนนี้ทุกอย่างก็เริ่มจะกระจ่างแล้วนะครับว่าเลียมน่ะคือฆาตกรโรคจิต ความทรงจำของเจนก็ค่อยๆกลับมานะครับแล้วเธอก็ได้เห็นภาพในวันนั้นตอนที่เธอนั่งอยู่ในรถกับเลียมก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุคือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับในตอนนั้นเนี่ยเลียมได้ไปเจอกับเจนที่กำลังจะกระโดดสะพานเขาก็เลยจะเข้าไปช่วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือเจ้าฆาตกรโรคจิตต่างหากเขาไม่ได้จะเข้าไปช่วยเจนนะครับแต่เขาเนี่ยกำลังจะลักพาตัวเจนไปข่มขืนแล้วก็ฆ่าทิ้งเหมือนกับที่เคยทำกับหญิงสาวคนอื่นที่ผ่านมาแต่ว่าในระหว่างที่เขากำลังขับรถจะพาเจนไปนั้นน่ะเจนก็เห็นถึงความผิดปกติของเลียมนะครับที่เขาเนี่ยรู้เรื่องพี่สาวฝาแฝดของเธอที่หายตัวไปทั้งๆที่ตัวเธอเองเนี่ยยังไม่ได้บอกอะไรเลยว่าพี่สาวของเธอนั้นเป็นใครมาจากไหนแล้วในตอนนั้นเองนะครับเลียมเนี่ยเขาก็กำลังจะเอาเข็มฉีดยามาแทงเจนแต่เกิดการยื้อแย่งกันขึ้นก่อนก็เลยทำให้รถเสียหลักแล้วก็เกิดอุบัติเหตุในวันนั้นและพอเจนนะครับรู้ว่าเลียมเนี่ยคือฆาตกรที่คอยลักพาตัวหญิงสาวมาฆ่าแล้วก็มีพี่สาวฝาแฝดของเธอรวมอยู่ด้วยนั้นเจนเธอก็เกิดความโมโหมากนะครับเธอจึงได้ไปเอาปืนเพื่อไปยิงเลียมที่กำลังเดินเล่นอยู่แถวบึงน้ำแล้วเจนก็ได้ถามกับเลียมไปว่านายทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนายน่ะมันป่วยโรคจิตบอกมานะว่าศพของพี่สาวฉันน่ะอยู่ที่ไหนเลียมก็ได้ชี้ไปที่บึงน้ำนะครับเจนก็เลยบอกว่าให้เลียมน่ะลงไปในน้ำเพื่อไปนำศพของพี่สาวเธอขึ้นมาแต่ว่าเลียมเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็บอกว่าถ้าเจนอยากจะฆ่าเขาเนี่ยก็ฆ่าได้เลยสิ่งที่เขาทำมาน่ะมันผิดมากและก็ยากที่จะให้อภัยด้วยแต่ว่าเจนเธอก็ยิงเลียมไม่ลงนะครับแล้วทั้งสองคนน่ะก็เลยกลับมาที่พักแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้มาเจอกับพวกชายฉกรรจ์สี่ห้าคนนะครับคนพวกนี้ก็คือคนที่แอบตามพวกเขาทั้งสองคนมา แล้วพวกนั้นก็บอกว่านายคือเลียมใช่ไหม คนที่ฆ่าคนไปมากมาย และตอนนี้เนี่ยตำรวจก็กำลังตามตัวอยู่ พวกเรายิงมันทิ้งซะเลยดีไหมเนี่ย ไม่ต้องพาไปหาตำรวจแล้ว พอเลียมเห็นท่าไม่ค่อยดีนะครับ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องป้องกันตัวเอง จากการโดนล่าในครั้งนี้ เลียมนะครับเขาก็เลยค่อยๆเดิน ให้ออกห่างจากเจนไปทีละนิดทีละนิด เพื่อให้คนพวกนี้เนี่ยได้ตายอย่างไม่รู้ตัว แต่ว่าในระหว่างนั้นนะครับ เจนเธอเนี่ยดันวิ่งหนี จนทำให้พวกนั้นน่ะได้ยิงเธอเข้า และเมื่อระยะห่างของเจนกับเลียมนะครับ เกิน ยี่สิบ เมตรไปแล้วเนี่ย คนพวกนั้นก็ล้มตายกันหมด จากนั้นเลียมก็ได้รีบพาเจนนะครับส่งโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาล พวกเจ้าหน้าที่ก็มาพาเจนเข้าห้องผ่าตัดโดยด่วน เพราะว่าเธอนั้นเสียเลือดมาก แต่ว่าเลียมนะครับ เขาเองก็รู้สึกผิดในสิ่งที่เขาได้เคยทำมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการลักพาตัวหญิงสาว และไหนจะมีคนตายมากมาย ที่เกิดจากการอยู่ใกล้เขาอีก แล้วเลียมนะครับ เขาก็ได้มองดูพยาบาล เข็นเจนไปอย่างช้าๆ สุดท้ายเขาก็คิดว่าจะต้องจบเรื่องนี้ลงสักที แล้วเลียมนะครับ เขาก็เลยได้หยิบปืนขึ้นมายิงตัวเองตาย ส่วนเจน พอเธอได้ยินเสียงปืนนะครับ เธอก็รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ใบหน้าของเธอนั้นรู้สึกเสียใจมากกับการจากไปของเลียม แล้วหนังก็ได้จบลง ดูมาถึงตรงนี้นะครับ หนังไม่น่าจะมาหักมุมให้พระเอกเป็นฆาตกรโรคจิตเลยนะครับ ปูเรื่องมาซะดีเลย แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสอง คะแนน สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ